คณะกรรมการศาลลูกศรและมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ได้ร่วมกันจัดพิธีบำเพ็ญบุญถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลหลักเมืองท่าโพจังหวัดลพบุรี ระหว่างวันที่ ห้า ตุลาคมถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดให้มีพิธีเปิดมณฑลบูชา อารัธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อัญเชิญพระนวเทวราช จุดประทีปเก้าดวง และชักประทีปสู่ยอดเสา สาธยายมนต์เดินทูปประทักษิณเจริญพุทธานุสติภาวนาสำหรับปฏิทินเทศกาลกินเจ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มจากวันที่ ห้า ตุลาคม ถือเป็นวันกินเจวันแรก หรือเรียกกันว่าวันชิวอีก คนไทยเชื้อสายจีนจะเริ่มกินผักแป้งธัญพืช ทดแทนเนื้อสัตว์ เทศกาลกินเจเป็นงานประเพณีที่สืบทอด และจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยเริ่มตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำถึงเก้าค่ำเดือนเก้านับตามปฏิทินจีน โดยปีนี้นะครับ วันกินเจตรงกับวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งหมด สิบ วัน โดยชาวจีนจะปวารณาตนนะครับ งดอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ พร้อมทั้งถือศีลไหว้พระทำบุญ ทำทาน เพื่อเป็นการชำระทั้งร่างกาย และจิตใจให้บริสุทธิ์ ถือเป็นการสร้างบุญเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ดังคำกล่าวที่ว่า กินเจหนึ่งมื้อ หมื่นชีวิตรอดซึ่งการจัดงานครั้งนี้ คณะกรรมการศาลลูกศร มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ และพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน เป็นการสืบสานความนิยม และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี สมาทานศีลกินเจเดือนเก้า ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ในจังหวัดลพบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ที่ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ให้ประชาชนได้มีโอกาส ปฏิบัติธรรม ถือศีลกินเจ สร้างบุญเสริมบารมีให้แก่ชีวิตโดยตลอดของการจัดงานระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณด้านหน้าของศาลหลักเมือง ก็จะทำการแจกอาหารเจ ฟรีทุกวัน วันละ สอง เวลา เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา และเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้ร่วมกันรับประทานอาหารเจ และก็ร่วมกันทำบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกคนครับ